อากาศของมาจะทัน หัวใจว่าบ่ทนก็ตาย บ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มี ชอบแสงสอยนะครับพิเศษสักแล้วกันเนาะ อีกหนึ่งเรื่องเล่านะครับกับพวกเราทีมงานเตรียมเมื่อวานทีมแบรนด์นะครับ บอกความสุขของพี่น้องครับฟังเพลงในส่งในของกันไปไหนเด้อ เริ่มมาการวันนี้ ความที่หัวใจ
พี่มนนะพี่มนพี่มน
มาเป็น ขาดการความน่า ที่เห็นคือเธอบ่เป็น บ่ได้มีอาการแทรกซ้อน บ่มีแม้หอยบาดแผล แต่เป็นอย่างคือเจ็บแท้คือจัง สิตาย โอ้ สมองเธอเมื่อเธอ
เต้นเลยค่ะเต้นเลย
บอกว่าเลิกกัน อากาศโทรมาประทันหัน โทรกันหัวใจว่าอายว่าตกคอตายคนนั้นก็คงสิ้นใจ ชีวิตต่อไปแบบใด คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ ชอบสิอยู่จังใด ชีวิตอายจังสิรอ จากใจ อย่าเฝ้ารอรอก่อนที่เราพบกัน เช้าที่ไปกับเขา
แกะได้ไหม
ได้
กินเตี๋ยวดีกว่าเนาะ กินเตี๋ยวก่อน
อ้าว
ให้พ่อแกะให้หนูกินก่อนหนูกินก่อน กินเตี๋ยวก่อน
เสียเลย
ไม่ได้แหบซ้ำ
ทิ้งแล้ว หล่นแล้ว นี่ไหม
เอาไว้เอาไว้
เอาวางไว้ก่อนกินเตี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวมันหกอีก ไม่ได้กินนะ รู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ อย่ามาปาแม่นะแม่ฟาดนะเออกินเตี๋ยวกินเตี๋ยว
ได้ยกที่
เออกิน ใช้เป็นไหมตะเกียบอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ อร่อยไหมคะแซ่บ แซ่บไหมคะ
เลิก
<laughs> ว้า เอาหันหน้ามาสิท่านผู้ชมนี่
เชอแตม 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 เชอแตม
ถ่ายเอาเลยไม่ต้องหันหน้าหรอก
หนูทำอะไรลูก โอ้ หนูเลี้ยงไก่เลยลูก มีไก่ชนเยอะเลยนะเนี่ยขายไหม ขายไหมหนูขายไหม ฮะ หนูขายไหม เชอแตม หนูหว่านข้าวเหรอลูก โอ้โห โอ้ยหนูหว่านข้าวเหรอลูก โอ้ยมันตีกันแล้วลูกมันตีกันแล้ว เออ อย่าไปปรับผมปรับผม <laughs> จะคันนะลูก อะไรอยู่นู่นน่ะ ฮะ เสือหรือเปล่า อยู่ในป่า
บัวน้อย
ฮะ โอ้โห มีแต่ไก่ชนเลยนะนี่ ไก่ชนเยอะแยะเลยอู้นไหม ลุงวี่พามอมาแล้ว โอ้ โอ้ ไหมลุงวี่เหนื่อยไหมถามดิ
เหนื่อยไหม ร้อนไหม
ย่างไปแล้ว
อร่อยไหมคะ โอ้โห ตามค่ะตาม ตามก่อนตามก่อนอย่าเพิ่งชิม อย่าเพิ่งชิมลูกอย่าเพิ่งชิม ตามก่อนสิคะ เป็นไงมั้งคะ อร่อยเหรอคะ
บัง
ฮะ
นี่
ได้ที่ยัง พอยัง
จะพอแล้ว
พอแล้วใกล้จะพอแล้ว โอ้โห เก่งจังเกิดเมื่อวานช่วยแม่ทำกับข้าวดูดิน่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ว่า จำ
ค่ะตามก่อนยังไม่ได้ที่เลย ตามก่อนอย่าเพิ่งชิม โอ้ยแม่นางเอ้ย
อืม
อร่อยไหมคะ เป็นไงคะอร่อยไหมคะฝีมือตัวเอง
แตม หนูดูเลยคะ
ปู
ดูปูเหรอ ปูมีกี่ตัวคะ
ตอนที่ข้าวมือ ตัวใหญ่
นับสิมีกี่ตัว
สาม
จะไปไหน หนูจะไปไหนลูก ห
เนี่ย
หนูจะไปไหน นี่พ่อถ่ายรูปไว้ให้อยู่นะ มีปูกี่ตัวนับไว้หน่อยสิ
1 2 3 4
10 ตัวเหรอ
5
ปูใครเอามาให้ลูก
ก็อิฐใหม่อ้อมใหม่
หืม
เอปาปา ทีดูกาโดปาปาปา ทีโตได โตปาปา เราเราเรา ฮ่าฮ่าฮ่า